สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ พี่วุฒิครับคันนี้ผมรู้สึกว่าความพิเศษ
ครับ
ผมผมเจอ Crown van ละ อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับที่อะไรครับ
ครับ ผมจอห์นครับ
พี่จอน
ครับผม
พี่จอนตัวนี้เป็นรหัส
อาร์ เอส ห้าหกครับ
อาร์ เอส ห้าหก
อือฮึ
ครับ
ความพิเศษเมื่อกี้มีเจอ ห้าสิบ ไปแล้วซึ่งเป็นเก๋ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้าสิบหก เนี่ยเป็นแวน
เป็นแวนครับ
ตัวเนี้ยแรงบันดาลใจเขาบอกว่าการสร้างมันมาจากจากอะไรนะ Ghostbuster ป่ะครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฮะในหนัง
ใช่ครับ
แล้วก็การออกแบบคล้ายๆกับพวก
การแบบ
T-Bird
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม Thunderbird Thunderbird
เป็น Thunderbird ใช่
อือฮึ
อ่ะฮะ
ครับผม ถูกต้อง
ความพิเศษตัวเนี้ยกระจกหลังที่เมื่อกี้คุยกับพี่เขา
ฮะ
อ่าฮะ
ใช่
เป็นแบบเอาลงได้กระจกกระจกฝาท้ายเลย
ลงได้
ใช่ครับผมเป็นมือหมุนแล้วก็
ใช่ครับ
อืม
สไลด์ลง
ใช่
แบบ Toyota Surf
ถูกต้องครับผม
อ่าที่เป็นสามารถเอาลงได้
ฮะ
ใช่
ใช่
โอ้โหนี่ในยุคยุคนั้นเขาจะมีแบบนี้แล้ว
ถ้ากระจกถ้า ครับ ถ้ากระจกไม่ลงเนี่ย ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้
อืม
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะมีตัวล็อกของมัน
ใช่ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะขบ
อ๋อ นี่คือความพิเศษ
ใช่
อันเนี้ยคันอย่างเงี้ยในเมืองไทยผมว่าหาน้อยไหมพี่ น้อยไหม
อ่า ดูดูเพื่อนนี่จะมีไม่กี่ลำครับ ครับผม
เจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับห้าหก
ใช่ครับใช่ครับ เท่าที่เห็นครับ
แล้วสไตล์การแต่งของพี่อะแรงบันดาลใจพี่ผมเชื่อแล้วล่ะพี่ว่าเป็น Ghostbuster
ครับผม
เพราะมันเป็น Ghostbuster จริงๆ
ฮะ
นะครับผมมีอ่า Surface Rust แบบสนิมผิวมีนู่นนี่นั่นแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแต่แต่อุปกรณ์อะไรต่างๆที่สำคัญยังอยู่ครบนะ
ใช่ครับผม
ครับ
โอ้โหนี่ขอบคุณมากครับวันนี้ให้มาชม
เน้นเน้นรายละเอียด
อือฮึ
ครับยินดีครับยินดีครับ
อาร์ เอส อาร์เอสเอ็ม เอส เอ้ย อาร์ เอสห้าหกอ่ะโอเคดูครับเชิญทาง
อาร์เอสห้าหกครับผม
ครับผม
นี้ครับพี่
ครับ
ลุงครับ
อ่าคุณลุงนะคุณลุงวันนี้นำเจ้าตัวอะไรมาครับ Crown
เอ่อวันนี้เอา Toyota Crown อาร์ เอส ห้าสิบ มา
อาร์ เอส ห้าสิบ นะครับผมความพิเศษต่างกับเพื่อนๆยังไงบ้างตัวนี้
อันนี้จะดูแนวออกแบบ racing นิดนึง
racing อ่ามีกลิ่น
ครับก็คือครับ
อ่าล้อเลอะอะไรต่างๆขยายให้มันใหญ่อ่าฮะแล้วเครื่องเปลี่ยนแล้วด้วย
ใช่ฮะ ครับ เครื่องเปลี่ยนแล้วฮะ
เป็น J
แม่เออเป็นสามวายครับ
สองสาม Y สาม
ครับสามวาย
อืม
Y
เบนซินฮะ
สาม Y เบนซินอ่ะฮะก็เป็นเครื่องอึดอีกตัวหนึ่งนะ
ถามว่าเบนซิน ใช่
ครับ
ครับผม
นิยมใช้ในรถตู้บ้านเรา
ถูกต้องครับอ่ะตัวนี้เห็นหน้าไปอย่างนี้เมื่อกี้เรารีวิวไปหลายคันแล้ว
ฮะ
แบบนี้คือ
ห้าศูนย์
ห้าสิบนะครับผมชัดเจนนะครับแล้วก็สไตล์นี่สียังเป็นสียังไงครับ
สีเดิมอยู่ครับยังเป็นสีเดิมครับ
สีเดิมอยู่อืม
เป็น
ออกออกแนวผู้ใหญ่หน่อยนะ
หายากแล้วนะรถสีเดิม
ครับ
อันนี้ first color พี่จริงป่ะอันนี้น่าจะทำมาแล้วนะทำมายังทำมายังครับ
ฮะ
ยังครับถ้าถ้าเป็นฝาโปร่งยัง
อ๋อโอ้โหนี่ถือว่ายังสภาพยังโอเคอยู่เลยนะพี่พี่วุฒิ
ฮะ ใช่ครับผม
จะมีก็มีก็ช่วงท้ายท้ายรถแค่นั้นเองที่ทำ
อืมโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อดิวครับ
ดิวนะครับคุณดิววันนี้มากับกระโห้รหัส
ครับผม อาร์ เอส หกสิบครับ
อาร์ เอส หกสิบ นี่เมื่อกี้เราเจอกันไปยังพี่
หกศูนย์เมื่อกี้เจอแล้วหนึ่งคัน
หนึ่งคันอ่ะฮะความพิเศษตัวนี้ยังไงบ้างครับหกสิบ
ครับ คือเดิมสีไม่เดิมนะพี่สีเป็นสีทำใหม่ครับ แต่ว่าเครื่องเครื่องเดิม
ครับ เครื่องเดิม
เครื่อง ห้า อาร์ ยู ครับ เป็นเครื่อง สองพัน เดิมเดิม
เฮ้ยผม
โรงงาน
ห้า อาร์ยู
อาร์ ยู
ใช่ครับเดิมเดิมครับ
เบนซิน
เบนซินครับ
เบนซิน
อ๋อ
สองพัน
โอ้แล้วยังยังมีอะไร
อะไรก็มันมันไม่จุกจิกครับ
มันสามารถใช้ใช้ใช้อะไรอื่นทดแทนได้ไหมครับ
ได้ครับเครื่องมันเหนียวอยู่ครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรฮะ
อืม
ผมก็แค่แต่วางแก๊ส
ออกแก๊สอ่ะฮะ
ครับก็แค่เติมแก๊สก็เหนียวเหนียว
อ่ะ set up
ยาวๆก็
สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันจริงได้
ได้เลยครับพอดีผมเพิ่งมาชุมพรครับ
ชัวชัว
ก็ขี่มาเลย
โอ้โหชุมพรเพิ่งมางานนี้เลย
ก็มานี่ด้วยครับ แล้วก็
โอ้โหจับมือเลยครับขอบคุณมากครับโอ้โห พี่เกต
เกตครับผมได้เลย
อ่าพี่เกตวันนี้พี่เกตมากับเจ้าตัว
เอ็ม เอส หกสี่กระโฮ
หก เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้หก
อันนี้หกอันนี้หกศูนย์
หกศูนย์หกสี่ต่างหกศูนย์ยังไงครับ
เอ็มเอสหกสี่ ครับ
ต่างยังไงพี่
ก็คือตัวตัวคือกระจังหน้าเนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นโครเมียม เหมือนตัวตัวนั้นจะเป็นทำสี
อ่า อ๋อ
มันจะไปสีเหมือนจะเปลี่ยนตัวกระจังหน้าใหม่
เออจะมีรายละเอียดเล็กๆอย่างนี้นะครับ
คือจะเป็นเหมือนเก็บรายละเอียดในยุคนั้นแบบ ให้มีโครเมียมขึ้นมา
อืม
คือเน้นขึ้นมา
โอ้โห มันจะดูหรูขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ดูหรูขึ้น
อืม
แล้วจริงๆแล้วถ้าอุปกรณ์ครบๆเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้จะมีหงอน
ใช่จะ
อ๋อจะ
จะ
มีหงอน
มีหงอนโอเค
มีหงอนหงอนหน้าหลัง
อืมโอ้โหนี่แล้วกระจกแบบนี้ standard ป่ะครับพี่
standard เดิมเลยครับ
อ๋อธรรมดาทุกคนเนี่ยจะใส่แบบของแต่งนะแต่อันเนี้ยจะ
จะจะ
ใช่
เป็นเป็น
อ่า
อันนี้ของเดิม
standard
ใช่ใช่อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น standard เหมือนกัน
เลย ของเดิม
อืม
แต่มันจะเป็นรุ่นปี
จะเป็นรุ่นปี
อ๋อโอ้โหนี่
อันนี้คือความแตกต่าง
มีความแตกต่างน้อยครั้งนะครับที่เราจะได้เห็นรถอย่างเงี้ยมาเทียบกันแล้วให้เราดูว่าความแตกต่างมันคืออะไรเวลาคนไปเล่นเขาจะได้เรียกรุ่นถูก
ถูกต้องครับผม
อ่ะโอเคขอบพระคุณมากครับพี่
ครับ ครับ
สำหรับความรู้ดีๆครับหกสี่ใช่ไหมครับ
อ่ะหกสี่
ครับผม
อ่ะโอเค
ครับผม
ชื่ออาร์ครับ
อาร์ตครับอาร์ตคิดยังไงทำฝากระโปรงดำครับ <laughs> ล้อเล่นนะแซวอันนี้มากับกระโฮ
ครับ
รหัส
เอ็ม เอส หกสิบสี่ครับ
หกสี่เหมือนกันนะครับผมเฮ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนนะครับพี่อู๊ดครับ
อ่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกรถในแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ
ในอ่าในในในรุ่นปีเดียวกันเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ
มี minor change เนี่ยพี่อย่างนั้นป่ะ
อ่าไม่ฮะจะเป็น Deluxe อ่า Deluxe กับ
The Look กับ Royal Saloon
Royal Saloon
อันนี้เป็น
ตัวนี้น่าจะเป็น Deluxe
อ๋อ
Deluxe อ่า Deluxe นะฮะ
The Look The Look อ่า Deluxe
เพราะอย่างนี้แต่ว่าในในความพิเศษของรุ่นเนี้ย
ครับ
จะมองกันแตกต่างนี่เห็นไหม
เออนี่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  อ่าถูกต้องครับถูกต้องอีกอันหนึ่งอันนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ไฟหรี่ อ่าใช่ครับผม
อันนี้จะมีร่องอ่าอันนี้จะเป็นไฟเต็ม
แต่จริงๆบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการจำปีปีอาจจะผิด
อ่ะมีเพี้ยนกันบ้าง
เพราะว่า มีเพี้ยนกันบ้าง
ครับ
บางทีเนี่ยโอเคตัวรถเองเนี่ยอาจจะเป็นหกสี่
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ย
อุปกรณ์แต่ง
ถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วจากเจ้าของเดิม
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นเป็นทำให้ได้ว่าอาจจะสับสนกัน
เขาเรียกว่าใช้อะไรทดแทนกัน
ใช่
อืมโอเค
แต่อย่างน้อยก็คือ Crown กาโฮ
อ่ะ เห็นว่าหน้าตาแบบนี้ชัดเจนนะอันนี้คิ้วคิ้วไม่มีคิ้วไม่มี
คิวไม่มี
ตามหาได้ยังครับในกลุ่ม
กำลังอยู่ครับ
กำลังกำลังนะครับผมอ่ะ
ครับผม
กำลังจีบ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เราอยู่กันที่งาน Sheet Magazine นะครับสำหรับอ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
เอกครับเอกวันนี้มากับรถ
นี่มากับ อาร์ เอส หกศูนย์
ทางนี้ครับทางนี้ครับกล้องอยู่นี่ครับ
ครับ
<laughs> อาร์ เอส หกศูนย์
ใช่ครับหรือว่ากาโฮนั่นเอง
หกศูนย์ อ่ะโอ้โหความพิเศษของรถเอกอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อือฮึ
ผมชอบ body มันนะ มันใหญ่ดี
อืม เอาให้เล่าให้เล่าใน
ก็คือก็คือ ไอตอนที่จะซื้อรถเนี่ยคืออยากได้รถ
ครับ
body ใหญ่ๆคืออยากได้รถที่ใช้งานเลย
อืม อืม
อยากเออพาครอบครัวไปกินข้าวกินอะไรได้บ้าง แล้วก็เลยอ่ะเห็นเขาพูดไอ้กาโฮกาโฮเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่ะฮะ ผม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 พูดเรื่องกระโห้มาเยอะแล้วผมอยากพูดกับเอกในเรื่องของแฟชั่นบ้างเพราะเห็นแต่งตัวแบบนี้
ฮะ อ๋อ
คิดยังไงกับกระโห้กับเรื่องแฟชั่น
คือคือ
ที่มันเข้ากับเรา
คือกาโฮคือจริง ๆ แล้วผมชอบเล่นของเก่าอยู่แล้วอะไรที่มันเก่าๆคลาสสิกอะไรอย่างนี้
ครับ อ่า
แล้วก็เลยเอ้ยไอ้คาวกาโฮเนี่ย คือมันก็เป็นที่ตัวที่เก่าๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
ด้วย รูปรูปลักษณ์ body อะไรมันมนๆเนี่ยครับไฟกลมอ่ะก็เลยเลือกที่จะเล่นตัวนี้
อ่า อืม
นี่พยายามเก็บเดิมๆเรื่อยๆ
อ่ะโอเค อ
ครับ
อืมัฮะ
นนี้เป็นเสน่ห์การตามหาของอย่างหนึ่ง
ใช่ครับผม
ซึ่งเขาว่ามีการจอยกันได้ในในกลุ่มกลิ่น Crown ใช่ไหมครับพี่วุฒิ
ถูกต้องใช่ครับผมใช่
อ่ะโอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอกครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโต้งครับ
พี่โต้งนะครับผม อันนี้ให้ผมทาย
อ่ะ หกเท่าไหร่
ผมว่าหกสี่
หกสี่
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ้าว อันนี้เป็นหน้าแบบนี้แล้วนะฮะ โอ้โหพี่เฮ้ยมันก็มีความ แต่อันนี้ครบนะพี่
ใช่ฮะใช่
นะ ไม่เหมือนคันไม่เหมือนคันนู้นนะครับผม
ฮะ
อ่ะ
ขาดครับ
ขาดอะไรบ้าง อ๋ออ๋อ
อ๋อยังขาดลิ้นข้างในตัวไอ้รางจิ้งหรีด
อ๋อ ตรงข้างใน รางจิ้งหรีดเฮ้ยเขาเรียกราง
ครับผม
นี่เขาเรียกรางจิ้งหรีดใช่ไหมพี่
อ่ะ
อ๋อ อันนี้พี่วุฒิต้องถามพี่วุฒิเลยพี่วุฒิอ่า ความพิเศษของตัวนี้มันมียังไงบ้างพี่ของคันเนี้ย
อืมของคันนี้ใช่ไหมฮะความพิเศษเลยผมมองจากภายนอกเนี่ย
ครับ
ดูว่ารถรุ่นเนี้ยรถคันนี้เนี่ยเป็นออกแนว racing
อืม
เพราะว่าที่ชัดๆเลยเนี่ยล้อยี่สิบ
โอ้โห เห็นกาดยางอะรู้เลยใช่เลยครับผม
ครับ
เบ่งมาขนาดนี้มันมีปัญหาการขับไหมครับ
ก็มีสายๆบ้างครับ
ใส่ใส่บ้าง
ติดติด
อืม นิดนึง แต่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาสำคัญ พอรับได้
ไม่ใช่ปัญหาครับผม
อ่ะฮะ โอเค อ่ะ อันนี้หน้าตาแบบนี้นะครับหกสี่
หกสี่
วันนี้เราเห็นกระโห้ไปเยอะนะปลากระโห้หลายตัวเลย
อ่ะ
อ่ะ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ มาถึงคันนี้ครับ ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมรู้สึกชอบมากเพราะว่ามีการมี
ครับ
reference
อ่า
นะครับ ขออนุญาตพี่พี่พี่หยิบหนังสือมาดูหน่อยครับพี่
นะครับ
อ่า อันนี้เป็น
อันนี้เป็น spare part
คู่มือ
เป็น spare part ของ
อ่า spare part
ของของรถตัวนี้ครับ
อ่า อันนี้น่าจะซีล็อกกับเพื่อนมาใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้จะเป็น
นะฮะนี่ด้วย
ได้ได้มาเป็นฉบับซีล็อกครับผมเพราะตัวจริงเป็นเปื่อยขาดหมดแล้วฮะ
อ๋อ จริงๆ การเล่นรถพวกเนี้ยไอไอสิ่งพวกนี้มันมันควรมีเหมือนกันนะ
ควรจะมีฮะเพราะว่า
ทำทำให้เรารู้ part อะไรต่างๆนะพี่วุฒิ
ถูกต้อง ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะฮะบางครั้งไอ้สิ่งพวกเนี้ยเรารู้ปุ๊บเราไปเจอของตามพวกตลาดนัดเราสามารถดึงพวกเนี้ยออกมาได้เลย
ครับ มาเป็น reference ได้เลย
ใช่แล้วเวลาที่เราไปตามร้านขายอะไหล่เนี่ย
ครับ
เราต้องการอะไหล่ประเภทอะอย่างพวกช่วงล่างเนี่ย
อ่ะเราสามารถบอก number ได้เลย
ใช่เราบอก number เลย
นี่แหละ
ฮะหรือไม่ก็เป็นตัวเทียบได้
นะครับ อืม ตัวนี้ได้ผมทายอันนี้เป็นน่าจะเป็นหก
หก หกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์ครับ
นะครับไม่ใช่หกสี่หกศูนย์ใช่ไหมครับ
อาร์ เอส หกศูนย์ครับผม
หกศูนย์โอเคโอ้โหนี่มี อันนี้รางจิ้งหรีด อ่ามาเรียบร้อยนะครับผมอ่ะ
ฮะ
กระจกกระจกกระจกไปไหนครับ กระจกไปไหน
กระจกกระจกอยู่กับคนนู้นครับ
อ๋อ เอกแล้วทำไมไปเอาของเพื่อนไปครับ หรือว่าถอดขายเพื่อนไปครับ
ถอดขายครับไม่มีตังค์เติมน้ำมันครับผม
ถอดขาย โอเคอ๋อเดี๋ยวไงขับรถดีๆนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้วนอยุธยาครับ
อ้วนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าพี่อ้วนพี่อ้วน ความเนี้ยบของพี่มันอยู่ที่ตรงไหนบ้าง แล้วล้อเป็น American Racing
ครับล้อ American Racing
อ่ะฮะ
ขอบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้โห
ครับ
นี่เราดูนะ
อ่าใช่
พี่ดูสไตล์ของท่อเขาปากฉลามนี่
ถูกต้องฮะ
เด็กวิ่งเล่นไม่ได้นะ บาดนะพี่นะฮะ
ใช่เลือดเลือด
เลือดเลย อันนี้เป็น อ่า
ในเล่มนะเป็น เอ็ม เอส หกสี่
หกสี่
ครับ
อืม ในเล่มเป็นหกสี่แต่หน้าหน้านี้หกศูนย์หรือหกสี่ครับ
หน้าเนี้ยน่าจะเป็นหกศูนย์
หกสี่ หน้าหกศูนย์ใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่เป็นโครเมียมนะพี่ใช่ไหม
อืม
อืม แต่ในเล่มเป็นหกสี่
ใช่
แต่จริงๆแล้วหน้ามันก็ใส่กันได้
ใช่ฮะ
อืม
จริงๆแล้วอุปกรณ์โดยรวมเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
ครับผม
ถ้าเกิดถ้าถ้าจะต้องเปลี่ยนกันชนก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดของมัน
อืมเป็นเซตของมันเลย
ฮะ
อันนี้ให้เล่าหน่อยพี่ความรู้สึกสำหรับการได้ตัวนี้มาครอบครองแล้ว
เล่าเลย ครับ
กับเรามันมีความผูกพันกันยังไงบ้างพี่
โดนเขาหลอกมา
ฮะ
โดนเขาหลอกมา
อันนี้ความรู้สึกแย่มากเลยพี่
<laughs> เปล่าพูดเล่น
ยังไงบ้างพี่
ชอบครับนิ่มดี
นิ่มดีอ่ะฮะตัวนี้พื้นฐานก็ยังเป็นคานแข็งเป็น
ครับ
ถูกต้อง
เป็นเป็นเป็นคัสซีเต็ม
คัสซีเต็ม
อืมผมชอบล้อเขามากเลย
ฮะ
ผมว่าโตโยต้า Crown เนี่ยเสน่ห์ของมันอย่างหนึ่งนี่ถ้าใครชอบรถอเมริกันนะ
อือฮึ
เรายังไม่ไม่ไม่ได้ทำการศึกษาความรู้หรือว่าอะไรต่างๆ
ฮะ
Crown เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ที่อาจจะเป็น feeling ญี่ปุ่น
ใช่
แต่ผมว่ามันไม่แพ้อย่างอื่น
จริงๆแล้วต้องบอกว่าโตต้า Crown เนี่ยสมัยนี้นะคนที่มาเล่นพวกรถอ่าอเมริกัน
ครับ ครับ
บางคันรถบางคันรถบางอู่เอาพื้นฐานตัวนี้มาใช้
พื้นฐาน ใช่ครับก็เอาคัสซี Crown มา
ถูกต้องฮะใช่
มาทำ อืมโอ้โหนี่ถ้าล้อนี่จะขายต่อบอกผมนะพี่ผมชอบนะพี่พี่อ้วนนะโอเคขอบคุณมากครับพี่อ้วนขอบคุณครับนะครับเป็นกระโห้อันนี้หกสี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับ คันนี้เป็นตัว
หกศูนย์หกศูนย์โอ้ยโทษทีโทษทีดูอาจารย์ผิดอ๋อหกศูนย์
อาร์ เอสหกสิบครับ หกสิบครับตัวนี้ ครับ
อ่ะความพิเศษอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ของผมก็
ทำไมทำไมถึงได้มาจอดตรงนี้ครับได้มาจอด
<laughs> คือ
เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นคู่เกกับประธานกลุ่มหรือว่าไงครับ
ใช่ครับเป็นเป็นคู่เกย์กันมาก่อนครับใช่ครับ
เป็นคู่เกกันนะครับผมอ่ะอธิบายกันหน่อยครับ
คือคันนี้ความพิเศษของมันก็คือรถผมยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ เป็น
อ๋อ
เครื่องของ ห้าอาร์ Original เลย
original ห้า อืม
ก็มีคู่มือครบ
คู่มือโอ้โหนี่สำคัญสำคัญนี่
ครบหมดทุกอย่าง ลองดูครับ
นี่ครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับเป็น
เปิดดูได้ครับ
owner ด้วยนะครับโอ้โหเฮ้ย
ครับ ทุกอย่างครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่าการเล่นรถเนี่ย
คู่มือการใช้รถ สมุดบริการครับ
บางทีประวัติเรื่องราวใช่ไหมพี่อู๊ด
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นี่เป็นเรื่องที่ที่มันควรสะสมนะพี่
ถูกต้องครับผม
ครับ
เรียกได้ว่ามี รถด้วยเป็นอะไรต่างๆมันมีความหมายกับเราขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
ใช่
อืม โอ้โหนี่สุดยอดไหม
เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์แล้วกัน
เอายังไม่จบยังไม่จบมามาเลยครับ
อ่า
สักครู่ครับ
อ่ะโอเค อันนี้มาดูเดิมๆนะครับเมื่อกี้เรายังไม่เคยเปิดกระ
อ่า
ครับ
โห้ดูเครื่องเดิมๆเลยนะเมื่อกี้เจอดีเซลไปคันนึงแล้วนี่มาเจอนี่
อ่านี่ครับ
นี่เป็นเบนซิน สองพัน ครับ
อ่ะ
แรงม้ามาออกมาก็จะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหก
อืม
ใช่ครับเป็นเบนซินสอง สองพัน ตัวนี้เป็นเครื่องของ
อืม
อาร์ ห้า เป็น standard
ครับผม
ของในยุคหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเลย
ครับอืมถึงว่าพี่
ตัวนี้
ฮะ
รถคันนู้นสวยกว่าอีกแต่ท่านเนี้ยคันนี้ได้จอดตรงนี้เนี่ย
อ่า
อันนี้พอพอเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คือก็ต้องมีการจ่ายอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆให้ประธาน
อ่า ครับผมอ่ะนี่วันนี้ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับพื้นฐานแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับแบบเดิมๆอยากโชว์ก็โชว์กันเลยมาพี่
ยัง ยังมีในส่วนของคอนโซลในเดิมทั้งหมด ไปเลยครับ
มา
ทั้งเบาะนี่ถ้าเป็นตัวเดิมก็จะเป็นฟ้าสลับดำ
ฮะ
อ่านี่
ใช่ครับเบาะเดิม
นะฮะ โอ้โหนี่ดู นี่นี่นี่เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าเก็บงานค่อนข้างเดิมแต่ว่ารายละเอียดยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่ว่ายังคงคงที่ไว้แบบนี้บูรณะกลับไม่ยาก
นิดนึงครับอีกนิดนึง ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคพี่ผมว่าทางนู้นงอนแล้วแหละพี่
โอเคครับ
ดู
ไปเลยดีกว่า
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณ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 ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่จักรครับพี่ถึงที่ถึงคิวพี่แล้วครับโอเคครับ จริงๆที่เรามาถ่ายงานในวันนี้นะครับเพราะคนนี้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ประจักษ์ด้วยครับ อันนี้ อ่าดิวเราเป็นระยะเวลานานวันนี้ผมไปต่างประเทศกลับมาเพิ่งจะได้เจอกัน
ครับ เอาละ ครับครับอ่ะทำไมพี่ไม่สัมภาษณ์
อ่ะพี่ประจักษ์
อ่า
รีวิว
ผม
โอเค
รถพี่หน่อยครับรถพี่ประจักษ์เนี่ยพี่ไม่ต้องเล่าผมเล่าเอง
อ่าโอเค
พี่ไปพี่ไปหาผมที่สตู โดยที่พี่เอาหมาใส่มาในรถด้วยแล้วก็
สองตัวครับ
แล้วเห่ากับหมาที่สตูผมเต็มเลย รอบสองไปเอาเสื้อ
อ่าฮะ
พี่ถอดเบาะออกหมดเลย แล้วพี่ก็ขนอะไรไม่รู้มาเต็มรถเลย
เป็น เป็นคาวกระบะพี่
อ่าทำไมไม่ตัดทำกระบะไปซะเลยพี่ทำไมต้องต้องต้องมามาเปลี่ยนแปลง feel อะไรอย่างนี้
รับไม่ได้พี่อย่าเลยใช่ครับ
รับไม่ได้ยังยังอ๋อ วันนี้มีอะไรนำเสนอบ้างพี่รถพี่ประจักษ์ อ่ะฮะอย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขิน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่ากลุ่มเราได้ลงหนังสือด้วย
ครับ อ๋อนี่หนังสืออะไรพี่
เยอะเลยครับหนังสือ ซี เอ็ม Magazine อะ
อืม นี่ครับนี่โชว์กันนิดนึง
หลายคนเลยอะเดี๋ยวมีบอร์ดให้ดูอะ
อ่ะฮะ ไหนๆละก่อนจะปิดถามพี่ประจักษ์ก่อน กลุ่มกลิ่น Crown เนี่ยก่อตั้งกันมายังไงบ้างพี่ รถพี่ผมไม่พูดได้ไหมพี่
ต้องต้องให้ต้องให้ประธานเอกต้องให้ประธานเอกเล่า
ผมผม อ่ะประธานเอกประธานเอกเข้ามาครับ
อืม
ประธานประธานเอกเขาจะรู้ประวัติ
อ่าเชิญครับ
พี่พี่ไม่มิ่งก่อนผมนะผมผมได้ไม่อันนี้เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ นิดเดียวพี่นิดเดียว
นิดเดียว อ่ะประธานเอกว่าไงครับกลิ่น
ครับ
Crown ก็
กลุ่มกลุ่มกินข้าวตอนแรกตอนแรกครับที่ก่อตั้งขึ้นมาเป็นเป็นกลุ่มรวมเฉพาะกาโฮครับ
ครับ อ๋อทีแรกเป็นกระเพาะกระโฮก่อน
คือเขาจะใช้ชื่อ
ใช่
เอ็ม เอส หกศูนย์หกสี่
หกศูนย์หนึ่งหกสี่ใช่ครับ
ครับ
แต่ไม่ได้รวมหมดอย่างนี้
อืม อือฮึ
แล้วทีนี้เหมือนเหมือนการเคลื่อนไหวมันน้อยอะครับ
ครับ
ก็เลยต้องเหมือน ได้รู้จักกับพี่ประจักษ์ด้วยพี่กบพี่รัน
ครับ อ่า
แล้วก็
ลุงลันลุงลันอ่าฮะ
อ่าลุงรันครับลุงรัน
ถูกครับ
ทีนี้ก็
อืม
เปิดกว้างเลยครับรวมข่าวทุกรุ่น
อืม ทีนี้ก็จะได้สมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับ
ใช่ครับสมาชิกมากเลย
อืม
แล้วก็จุดเด่นของกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
คือความเป็นกันเอง
ครับ
ความเป็นใน meeting ใน การพูดคุยกันหน้าเฟซหน้าอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
ก็เลยสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะ
ถูกต้องแล้วใครที่จะติดต่อหรือว่าเข้ามาร่วมกับกลุ่ม Crown ของเรามีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างครับ
ก็หน้า Facebook เลยครับกลิ่นคาวไทยแลนด์
กลิ่น Crown ไทยแลนด์
กลิ่นคาวแปลว่าบรรยากาศ
ครับจะ
กลิ่นคาวมันเหมือนคาวปลาอะไรเปรี้ยวๆอ่ะอย่างงี้ไม่ใช่นะพี่
ความรู้สึก ไม่ไม่ใช่นั่นคุณผิด
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่
ไอ้ไอ้คาวก็ไอ้คาว
คาวอะกลิ่นคาว
อ๋อกลิ่นคาวอ่ะฮะกลิ่น Crown Crown มงกุฎนะครับโตโยต้าคลาวนะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ความเดินลุกความหรูหรา
อ่าอ่าครับ ครับครับ
ของรถในยุคนั้น
ใช่ครับ
คุยไปแล้วเนี่ยพี่ยังเหลือเบรกนึงผมว่าเรายังไม่ได้คุยกันเลยลูกพี่
อ่า
ฝั่งไฮไลท์ตรงกลางอ่ะ
อือฮึ
ครับ
ที่เป็นสองประตูตัวเด็ดที่พี่บอกว่ากว่าจะหามาให้เราชมกันเนี่ย
อ่า ใช่
อ่า
คุณผู้ชมห้ามพลาดนะช่วงหน้าเนี่ยคุณจะได้ดูว่าเฮ้ยไอไอ
ถูกต้อง
Crown ที่เป็นเวอร์ชั่นสปอร์ต
ฮะ
เป็นสองประตู
อือฮึ
ผมเรียก King of Cow เลยพี่
เออ
เป็น King เลยอะ
วันนี้เราหาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ผมยังตื่นเต้นเลยเรื่องมา
ถ้าเวลาไม่พอเนี่ยเราต้องตัดบางคันออกไปผมขอตัดรถพี่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
เวลา
ไม่เป็นไร
พักเบรก
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไร
พักเบรก
ไม่เป็นไร ตัดรถผม
อ่ะ
เอารถประจักษ์ไว้
โอ้โหพี่อย่างนั้นเลยจริงเหรอครับโอ้ยพี่รอเล่นไอ้ครบทุกคันแน่นอน
จริงจริงจริง
เดี๋ยว
อ่ะจ่ายตังค์กัน
ข้างหลัง
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังไงนะครับคุณจะได้ชม เวอร์ชั่นของ Crown ที่เป็นทั้งซีดานเด็ดๆแล้วก็เป็นเจ้าตัวสองประตูที่หาดูกันได้ยาก
ครับครับ
อือฮึครับผมครับผม
ช่วงหน้าครับกับเรารถนิยมกลิ่น Crown ครับ
โอเคครับ